วันนี้จะพาไปดูการปลูกอ้อยบนคอกวัวเก่า โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ
ตัวตัวบาทหกพัน
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในแปลงอ้อยนะครับ ที่
เนี่ยต้อง
เป็นการเลือกพื้นที่นะครับ
ต้องต้องถ่ายวิดีโอไว้ใช่ไหม
โอ้โอ้
แปลงนี้ใช้พื้นที่
บ่ต้องมองกล้องหรือ
เคยเป็นคอกวัวเก่านะครับ เป็นพื้นที่เลี้ยงวัว
โอ้
ยังไม่เคย ยังไม่เคยให้ปุ๋ยนะครับ ยังไม่เคยให้ธาตุอาหารอะไรเลย ใช้แต่ธาตุอาหารจากธรรมชาติ ดูขนาดลำนะครับ ตอนนี้ ออยู่ในช่วงแตกกอกำลัง ย่างป้องนะครับ เพราะว่าปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบธันวานะครับ เดี๋ยวเราจะลองตัดชั่งน้ำหนักดูนะครับ ผมจะเลือกมา หนึ่งลำ เอาที่ว่าอยู่ประมาณปานกลางนะครับ
เลือกเอาเลย
ถ่ายไม่ตันมาตัดไป
เนี่ยหลับมันจะได้จักเท่าไหร่ พอกิโลบ่
แต่ตรงนู้นนั่นได้แน่นอนฝั่งขวา
พูนอะไปถึงไปถึงต้นยางแม่น้ำพุ่นละ ไอ้ที่ว่า
ได้มาแล้วนะครับ
งาม งามที่หัวนะ
อ พอเรามาเจออย่างนี้นะครับ ประโยชน์อะไรที่เราจะได้จากการเข้าสำรวจแปลงนี้ครับ เราจะได้ดูสภาพ สภาพของดิน แล้วก็การเจริญเติบโตนะครับ
ตรงนี้สูงกว่าอีก
หลัง
ฝั่งขวา
แปลงนี้เป็นอ้อยที่เจริญเติบโตด้วย
ด้วยแต่ได้ตัดเด้อเอาเลยหนังสามสี่เดือน
อินทรีย์วัตถุนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำอ้อยอินทรีย์
เดี๋ยวไปไหม
ยี่สิบธันวาจนถึงตอนนี้นะครับยี่สิบธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา ประมาณห้าเดือนกว่าๆเดี๋ยวเราดู น้ำหนักของลำนะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมนับลำให้ดูก่อนจากโคนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบสองตรงนี้ ยังไม่ถือเป็นลำเราจะเอาที่ สิบสาม ย่างป้องแล้วแล้วก็ จะลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ
กิโล ตัดกล้อง
ตอนนี้นะครับ อ่า ห้าเดือนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองจุด สองจุดสอง ครับ ถือว่าเจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็ การแตกกอถือว่าที่ขนาดเป็นเป็นกอแรกนะครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปด ลำเล็กอีกสอง เก้าสิบสิบเอ็ด อ่ามีทั้งหมดสิบเอ็ดลำแล้วนะครับ อันนี้เป็นความสำคัญในการที่เราเลือกพื้นที่ก่อนจะปลูกนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่ ที่ดีๆก็สามารถสร้างผลผลิตที่ดีได้เป็นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ก่อนหน้าหนาว
การลดต้นทุนไม่ใช่ว่าการเราไม่ทำอะไรเลยนะครับคือการเรา
โอ้ยามันสุด
ใช่ครับ
เลือกใช้เลือกทำกิจกรรมอย่างชาญฉลาด
ถ้าเราปลูกก่อนปีใหม่นะ
คือการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ถึงเมษาถ้าสมมติมันแล้งอ้อยเราก็สูงแค่เข่าแล้ว
สำหรับแปลงนี้ที่
ตัวแรงอากาศมันเย็น
ใช่ครับอากาศมันเย็นแต่มันลอย
จริงๆสามารถเป็นอ้อยอินทรีย์ก็ได้แต่ที่ไม่ได้เพราะว่า
มันจะลอยทันช่วงเมษา ถ้าสมมติปีไหน
ลุงหยองนะครับได้
แล้งฝนมาล่านะอ้อยเราก็ไม่เกิด
ใช้การกำจัดวัชพืชไปนะครับ
มีแรงไม่ต้องกลัวแม่น้ำอยู่เนี่ยแปะอยู่เนี่ย
สองตัวนี้นะครับ อย่าไปใช้ความสำคัญที่ยี่ห้อนะครับ
ว่า เดี๋ยวแม่ลงตัดมันจะน้ำลาดได้เลย
ก็คือช้างแดงหรือทูโฟดีนะครับ แล้วก็
ลงริปเปอร์ก่อนก็ได้ลุงหยอง
อาร์มิทีนครับผสมช้างแดง
ตัดเสร็จลงริปเปอร์แล้วค่อยสูบน้ำ
เป็นการกำจัดวัชพืชแบบ
มันจะได้ลงลึก
เมื่อก่อนเป็นตัวยาที่ฮิตมาแรงในหมู่ชาวไร่อ้อยนะครับ
อ่าใช่ครับ ลงริปเปอร์ลุงหยองลงน้ำตัดเสร็จแล้ว ลุงหยองลงริปเปอร์ฝังปุ๋ยไป
กำจัดวัชพืชไปแล้วนะครับ
ฝังปุ๋ยเสร็จปุ๊บลุงหยองสูบน้ำราดเลยพอสูบน้ำราดปุ๊บ
ยังไงถ้าใครมีอะไรแปลกๆครับสนใจให้
แน่นนะแน่นนะ
แล้วแล้วอ้อยมันก็จะได้อยู่
ผม ไปดูไปศึกษาผมยินดีที่จะเรียนรู้ร่วมกับเกษตรกรทุกท่านนะครับ
ถ้าลุงหลงลุงลุงหยองน้ำ
สวัสดีครับ
ลุงหยองลงริปเปอร์ฝังปุ๋ยก่อนเขาสูบราดนะ